วันนี้แก้วจะพาคุณผู้ชมมารับชมการปล้นเมืองคืนฐานที่ใช้แก้วใช้เป็น บอลลูน 3 ค่าย มินเนี่ยน2ค่าย และรถเข็นปืนใหญ่ 1 ค่ายนะครับ ก็จะเป็นสูตรง่ายๆที่แก้วอยากจะฝากคุณผู้ชมให้ได้ลองเล่นกัน โอเค เดี๋ยวเรานะครับไปโจมตีกัน บ้านที่เจอนะครับก็จะเป็นบ้านที่ยังไม่โหดเท่าไหร่นะครับ ถามว่าจะเข้ายังไง การเข้านะครับเราจะดูว่าเราจะใช้บอลลูนและมินเนี่ยนครับเข้าทางฝั่งไหน ซึ่งเราอาจจะดูพวกป้อมที่โจมตีอากาศได้นะครับประกอบกัน อย่างเช่นป้อมพุนะครับป้อมเทล่านะครับแล้วก็เตาปิ้งย่าง แต่แก้วอยากจะเข้าด้านขวานะครับเพื่อที่จะลองเข้าไปโจมตีกับทางฝั่งของ ระเบิดอากาศนะครับเดี๋ยวเราปล่อย Battle Machine ครับไปด้านขวา ใช้รถเข็นปืนใหญ่ลงไปนะครับแล้วก็ลงไป ก็จะเข้าไปนะครับเราใช้รถเข็นปืนใหญ่ลงไปหมดเลยไม่รู้ว่า Battle Machine นะครับจะตายลงไปก่อนหรือเปล่า ก็จะเข้าไปนะครับโอ้มันไปด้านบนครับไม่ไปด้านซ้าย ก็จะตอนนี้ต้องหวังว่าเราจะได้ป้อมพูหนึ่งป้อมนะครับจะได้ดีเลย โอเค เราได้ป้อมพูมาหนึ่งป้อมนะครับถือว่าไม่เสียหายนะครับเดี๋ยวเราจะเข้ากันการเข้านะครับแก้วก็คิดว่าจะเข้าทางด้าน เอาเป็นว่าเข้าด้านซ้ายนะครับเป็นหน้ากระดานยัดเข้าไป ก็จะปล่อย บอลลูนครับลงไป กระจายกันไปนะครับแล้วก็ใช้มินเนี่ยนครับลงไปหมดเลย โอเคมาดูกันว่าเราจะเป็นยังไง ก็จะเข้าไปนะครับดูเหมือนว่า บอลลูนครับจะเป็นตัวแทงให้กับ ซุปไอใช่ super minion beta minion ครับที่เข้าไปแล้วก็จะเข้าไปนะครับดูเหมือนว่าจะเข้าไปถึงบ้านหรือเปล่าอาจจะตายลงไปก่อนครับดูกันว่าจะเป็นยังไงบอลลูนไปด้านขวาแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้พยายามที่จะเข้าไปด้านในนะครับแต่ว่าเราเข้าไปนะครับไม่ถึงกับเตาปิ้งย่างเนาะทำให้ตายลงไปนะครับแต่ตอนนี้เราก็มีลุ้นนะครับที่จะได้2ดาวเปอร์เซ็นต์ที่ได้นะครับถือว่าสูงมากๆเลยนะครับได้มาถึง 76% แล้วนะครับแล้วเราก็ได้มาถึง3ดาวเลย <laughs> ได้มาถึง2ดาว 80% นะครับขออภัยด้วยนะครับวันนี้แก้วเบอร์นะครับไม่ใช่ว่าเบอร์ว่ารักแถมนะครับเราไม่เล่นมุกนี้แล้วนะครับเล่นบ่อยเกินไปแล้วดูเหมือนว่าเบต้ามินเนี่ยนครับจะเหลืออยู่นะครับอาจจะได้อีกหนึ่งสิ่งก่อสร้างครับที่อยู่ด้านขวามืออาวุธที่โจมตีอากาศได้นะครับก็จะเป็นป้อมพูนครับที่อยู่ด้านซ้ายมือบนและตอนนี้นะครับเบต้ามินเนี่ยนพยายามที่จะโจมตีเข้าไปเพื่อที่จะเก็บอีก 1% นะครับให้ได้แต่ก็ได้ไหมได้มานะครับสรุปว่าจบไปที่2ดาว 90% มาดูกันว่าแก้วจะชนะหรือเปล่า แก้วชนะนะครับเขาได้ไป2ดาว 88% นะครับถือว่าเยี่ยมเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปโจมตีกันต่อเลย ก็จะไปลุยกันต่อนะครับ โดยบ้านนี้นะครับเป็นบ้านที่เจอ โอ้ แบบนี้แหละที่แก้วต้องการครับ คือแก้วอยากจะทำการใช้ Battle Machine ครับเข้าไปและโจมตีกับทางฝั่งของนี่เลยนะครับ ก็จะเป็นป้อมระเบิดอากาศนะครับที่เราโจมตีได้ แล้วก็ถ้าเราจะเข้านะครับ เราอาจจะเข้าทางด้านซ้ายนะครับ เข้าที่อาวุธที่โจมตีอากาศได้ก่อนเลย ก็ดีเหมือนกันครับ เจาะเข้าไปเลย โอเค ฉะนั้นครับ เราเข้าด้านล่างก่อนเลย ก็ให้ทำการใช้ Battle Machine ลงไปนะครับ แล้วก็ปล่อยรถเข็นปืนใหญ่ลงไปนะครับ อาจจะปล่อยลงไปหมดเลยก็ได้ หรือจะเหลือไว้ก็ไม่มีปัญหานะครับ โอเค Battle Machine เข้าไปนะครับ โดนเครื่องยิงลูกไฟนะครับ ยิงมาแล้วนะครับ ก็เป็นเครื่องยิงลาวาเนาะ ก็จะยิงมานะครับทำให้เราได้ไปนะครับ ได้ไหมได้นะครับ ถือว่าเยี่ยมเลย จากนั้นครับเราสามารถที่จะใช้ Beta Minion เก็บเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ แต่แก้วคิดว่า ยังไม่ต้องใช้เนาะ ฉะนั้นครับเราจะเข้าแก้วจะเข้าเป็นหน้ากระดานด้านซ้ายมือ ก็จะปล่อย บอลลูนครับลงไป แล้วก็ใช้ Beta Minion ลงไปนะครับ เราใช้บอลลูนเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะโจมตีกับทางฝั่งของ เตาปิ้งย่างครับ เพราะว่ามันจะยิงเป็น splash damage ครับทำให้ทางฝั่งของทางเรานะครับ อาจจะตายลงไปได้นะครับ โอเค เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็โจมตีเข้าไป เราน่าจะได้ 2 ดาวนะครับ น่าจะชัวร์อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะลากไปถึงกี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะไปด้านขวานะครับ ไปด้านขวา แล้วก็ขึ้นไปด้านบน โอเค ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ ได้มา 2 ดาว 58% ครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์อาจจะยังไม่สูงเท่าไหร่ครับ เราต้องหวังเปอร์เซ็นต์มากกว่านี้นะครับ ก็จะรอลุ้นครับว่าจะได้ถึง 80% หรือไม่ เพราะแก้วมีในใจนะครับว่าถ้าแก้วได้ประมาณ 80% เนี่ย แก้วคิดว่าโอกาสที่จะชนะมีสูงมากๆเลย ก็จะมาดูกันนะครับ สรุปว่าแก้วไม่สามารถที่จะไปถึง 80% ได้นะครับ แก้วได้ไปเพียงแค่ 70% เดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้ เขาโจมตีได้ 3 ดาวนะครับทำให้แก้วพ่ายแพ้ลงไปนะครับ โอ้โห แบบบ้านหลังนี้นะครับ เอาไม่อยู่นะ เจอผู้เล่นมือฉมังนะครับ ก็ทำการโจมตีได้ดีเลย เรามาดูกันต่อนะครับ ในตาที่ 3 ก็จะทำการเข้านะครับ โดย เราเห็นว่าด้านล่างนะครับ มีเป็นป้อมยามนะครับ แล้วก็มีเป็น เครื่องยิงบอลลูนนะครับ ที่เป็น ระเบิดอากาศครับ แก้วก็จำชื่อไม่ค่อยได้นะครับ ขออภัยด้วย เดี๋ยวจะเข้ากันครับ โดยพยายามที่จะเข้าไปนะครับ ก็จะ ทำการใช้ Battle Machine ลงไปนะครับ ใช้รถเข็นปืนใหญ่ลงไป ดูเหมือนว่าเขาจะอัปเกรดเครื่องยิงลาวานะครับ ก็ทำให้เราสามารถที่จะทำการโจมตีได้นะครับ ก็จะเข้าไป แต่ว่า Battle Machine ครับ ก็เจอ damage หนักเลยครับ เพราะว่าเจอกับป้อมปืนใหญ่คู่นะครับที่อยู่ด้านใน ไม่รู้ว่าจะเข้าไปได้หรือไม่นะครับ อีกนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียว น่าจะไม่ได้นะครับน่าจะตายลงไปก่อนรถเข็นปืนใหญ่นะครับเจอกับปืนใหญ่คู่นะครับทำให้เราเข้าไม่ได้นะครับฉะนั้นเราอาจจะต้องเปลี่ยนแผนครับจุดที่จะเข้าแกจะเข้าด้านซ้ายนะครับก็จะทำการใช้ บอลลูนครับเข้าไปแล้วก็ปล่อย เบต้ามินเนี่ยนครับลงไป แล้วก็ใช้บอลลูนครับลงไปด้านบนด้านขวาด้านซ้ายนะครับปล่อยลงไปเลย โอเคจะเข้าไปนะครับตอนนี้ต้องวาง2ดาวก่อนเนาะถ้า2ดาวไม่ได้นะครับเราอาจจะพลาดได้ดูเหมือนว่าบอลลูนจะขึ้นที่ไปนะครับแล้วก็มีไอที่เราโจมตีไม่ได้นะครับก็จะเป็นระเบิดอากาศนะครับที่เราโจมตีไม่ได้มันก็จะซัดเข้าไปนะครับซัดเข้าไปแล้วก็ทำให้บอลลูนครับจะตายลงไปแต่ว่าเบต้ามินเนี่ยนครับเข้ามาช่วยก็น่าจะได้ป้อมนี้อยู่นะครับแต่ว่าเราจะเสียไปหลายตัวเหมือนกันโอ้ หายเป็นแผงเลยนะแล้วเราก็ได้มาทั้งหมด2ดาว 70% นะครับโอ้ มาดูกันว่าเราจะชนะหรือไม่ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ก็จะได้ไปนะครับดูเหมือนว่า จะมีป้อมเทสลานะครับที่อยู่ด้านบนซัดเข้าไปนะครับทำให้เราจบไปที่2ดาว 78% ก็กลับไปที่บ้านกันครับเราชนะนะครับเขาได้ไป1ดาว 70% นะครับถือว่าเยี่ยมเลยเดี๋ยวแก้วต่อให้อีกตาละกันครับก็จะเป็นตาสุดท้ายนะครับที่แก้วจะนำมาฝากกันในวันนี้นะครับมาดูกันว่าเราจะชนะ3หรือจะชนะ2แพ้2ครับก็เป็นบ้านที่เอาทุกอย่างครับอาวุธเนี่ยไว้ด้านในเลยนะครับเพื่อที่จะเป็นโซน damage หนักๆเลยนะครับแต่เราสามารถที่จะเข้าได้นะครับก็เป็นบ้านที่เราต้องการจะเห็นว่านี่เลยนะครับก็จะเป็นระเบิดอากาศนะครับที่เป็น อยู่ด้านบนครับเราสามารถที่จะเจาะเข้าไปได้ฉะนั้นนะครับแก้วจะเข้าด้านบนเลยนะครับก็ปล่อย Battle Machine ลงไปนะครับแล้วก็ใช้รถเข็นปืนใหญ่นะครับลงไป โอเค Battle Machine ครับไปด้านซ้ายนะครับแต่ว่ารถเข็นปืนใหญ่นะครับเด้งดึงจงยิงไปที่ทางฝั่งธนูได้นะครับแล้วก็จะเข้าไปตอนนี้ต้องหวังว่ารถเข็นปืนใหญ่นะครับสามารถที่จะโจมตีเข้าไปได้ไม่รู้ว่าจะพังลงไปหรือเปล่าแต่ว่าโอ้มันมีปืนใหญ่ยักษ์นะครับยิงมาจบเลยนะครับฉะนั้นเราอาจจะต้องทำอะไรบางอย่างครับเพื่อที่จะโจมตีกับ ระเบิดอากาศครับก็ปล่อยเบต้ามินเนี่ยนลงไป1ตัวนะครับเพื่อที่จะซัดเข้าไป ปล่อยไปใหม่นะครับ1ตัวแก้วลงผิดนะ โอเคก็จะยิงเข้าไป โอเคเราโจมตีได้แล้วนะครับฉะนั้นเราจะเข้านะครับแก้วจะเข้าที่เตาปิ้งย่างก่อนเลยนะครับก็จะสไลด์ลงมาด้านขวานะครับฉะนั้นแก้วปล่อยบอลลูนลงไป2ตัวนะครับแล้วก็ปล่อย เบต้ามินเนี่ยนนะครับลงไป12ตัวนะครับแล้วก็ใช้ บอลลูนไปนะครับแล้วก็ปล่อยเบต้ามินเนี่ยนลงไปด้านล่างเลยนะครับโอเคเราจะเข้าไปกันครับโดยตอนนี้ เบต้ามินเนี่ยนพยายามที่จะช่วยบอลลูนโจมตีนะครับบอลลูนก็เป็นตัวแทนครับเข้าไป แล้วก็จะไปเป็นตัวแทนให้กับเตาปิ้งย่างนะครับเตาปิ้งย่างก็จะพังลงไปในไม่ช้านะครับเราอาจจะได้2ดาวนะครับเหมือนกันว่าแก้วจะได้มากน้อยเพียงใดดูเหมือนว่าบอลลูนครับจะเป็นตัวแทงที่ดีเลยนะครับแก้วและชื่นชอบจริงๆแล้วก็เบต้ามินเนี่ยนครับสามารถที่จะเข้าไปแล้วก็โจมตีบ้านได้ไหมมีใครโจมตีมาถึงหรือเปล่านะครับมีทางฝั่งของป้อมพูนะครับยิงมาถึงแต่บ้านก็ใกล้จะพังแล้วนะครับเราอาจจะได้บ้าน หรือไม่โอ้ ไม่ได้บ้านนิดเดียวเอง คือแบบอีกดอกสองดอกก็พังลงไปแล้วนะครับสรุปว่าแก้วจบไปที่1ดาว 70% นะครับเขายังไง เราชนะนะครับเขาได้ไป1ดาว 60% นะครับก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็วันนี้แก้วได้ใช้สูตรนี้เลยเป็นการใช้ทางฝั่งของบอลลูน3ค่ายเบต้ามินเนี่ยน2ค่ายและรถเข็นปืนใหญ่1ค่ายนะครับและแบบบ้านนี้นะครับก็กันได้นะครับแก้วจะให้ดูนะครับเราการ1ดาวได้นะครับการ1ดาวได้2ไม้แต่ว่าเสีย3ดาวไปไม้หนึ่งนะครับเขาใช้ธนูมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็เสีย2ดาวนะครับไปบ้านหลังนี้เหมือนเดิมเลยแก้วออกแบบเอง 100% เต็มนะครับก็ถ้าคุณผู้ชมจะใช้เดี๋ยวแก้วจะทำการแชร์ลิงก์นะครับไปให้นะครับก็เอาไปใช้ได้นะครับแต่ก็มันเป็นแบบบ้านที่แก้วจัดครับมันอาจจะไม่ใช่ดีที่สุดครับแต่ก็พอที่จะชนะบ่อยบ่อยอยู่นะครับแก้วเล่นมาก็ชนะประมาณ 60-70% ยังไงก็ลองใช้กันดูนะครับโอเควันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ